กะหล่ำปลีผัดน้ำปลาจะไม่เหงาอีกต่อไป เพราะเราจะมีดอกแคผัดน้ำปลามาเป็นเพื่อนแล้วค่ะ ยังไม่เคยลองกันใช่ไหมนี่เลยค่ะ มาค่ะ มาลองกัน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ เจอกับการก็จะเจอกับข้าวง่ายๆ กับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัวกันอีกเช่นเคยค่ะ การก็เตรียมดอกแคค่ะ ยี่สิบบาท โอ้ยปลูกไม่ทันกิน <laughs> ซื้อดอกกับซื้อต้นมาพร้อมกันเลยค่ะ โอ้โหไม่อยากจะเมาส์ค่ะ ก็เด็ดแกนกลางออกเรียบร้อยนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดค่ะ เตรียมเอาไว้ แล้วก็มีกระเทียมค่ะ ไปค่ะ ไปดูวิธีการผัดกันค่ะ อ่า ตั้งกระทะใส่น้ำมันพอร้อนนะคะ เอากระเทียมค่ะลงไปเจียว แล้วก็เมนูนี้บอกเลย เราจะไม่ได้กลิ่นไม่ไหม้ดำๆของกระเทียมนะคะ ค่ะ การจะเจียวกระเทียมให้เหลืองหอมก่อนเลย กระเทียมใช้เป็นกระเทียมไทยก็ได้ เป็นกระเทียมจีนก็ได้แล้วแต่เลย ค่ะ ให้เหลืองพอประมาณนี้นะคะ ระดับนี้ค่ะ การก็จะใช้กระชอนตาทีๆเลยนะ ตักขึ้น อ่ะ การก็จะได้กระเทียมเจียวพักเอาไว้ แล้วก็เหลือน้ำมันกระเทียมเจียวแบบนี้นะคะ เราก็จะมาเอามาผัดดอกแคกันค่ะ ติดไฟเลยค่ะ การจะใช้ไฟแรงๆเลย ไฟแรงจัดๆเลยนะคะ ดอกแคนะคะ ที่เราเตรียมไว้ค่ะ เมนูนี้จะรวดเร็วมากเลย ช้าไม่ได้เลยนะคะ น้ำมันร้อนจะจัดได้ที่ดอกแคค่ะลงไป ผัดให้ดอกแคสลดนะคะ ให้ดอกแคสลดแล้วก็ดอกแคนาบไปกับกระทะแบบนี้นะ หลังจากนั้นค่ะ การก็จะใช้น้ำปลาค่ะ สักประมาณหนึ่งช้อน ครึ่งช้อนถึงหนึ่งช้อนนะ อยากจะให้มีความหอมค่ะ ไฟแรงสุดๆเลย โรยขอบกระทะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วตัดน้ำตาลเล็กน้อย ตัดเค็มนะคะ ใส่ลงไป ผัดค่ะ อยากจะให้น้ำปลามีความหอมที่ดอกแคนะคะ นี่ค่ะ ไฟแรงๆ ปิดฝาค่ะ แล้วเบาไฟลง การจะใช้วิธีการอบเพื่อให้กลิ่นน้ำปลามันอวนอยู่ที่ดอกแค นี่ค่ะ คือเทคนิคการผัดพลาดไม่ได้เลยนะ เทคนิคคืออยู่ตรงนี้ค่ะ อ่า หอมแบบอบอวนจ้า สักประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ ใช้ไฟอ่อนสุดเลยค่ะ ในขั้นตอนการอบ นี่ค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ การก็จะเปิดขึ้น แล้วก็ ตักเสิร์ฟได้เลย เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า ดอกแคผัดน้ำปลาด้วยเทคนิคนี้ค่ะ เออคำเตือนนิดนึงนะคะ ดอกแคให้เยอะๆหน่อย นี่การว่าการเยอะแล้วนะ พอเวลาผัดอะค่ะเขาจะยุบอ่าดูแล้วแบบอุ้ยใจคอไม่ดีเลยกลัวไม่พอกิน <laughs> ที่สำคัญนะคะ น้ำจะไม่ออก แล้วก็ดอกแคมีความหอมของกระทะ มีความหอมของน้ำปลา มีความหอมของกระเทียมค่ะ นี่เพิ่มความน่ากินค่ะ กระเทียมเจียวกรอบๆแบบนี้เลยค่ะ อย่าพลาดอย่าพลาด <laughs> ค่ะ เราก็โรยโปะโปะโปะโบ๊ะบะลงไปนะคะ มากน้อยก็ตามความชอบเลยค่ะ หรือใครจะไม่ใส่ก็ได้ แต่การว่าใส่เถอะอร่อยอร่อย นี่ค่ะ เราก็จะได้ดอกแคผัดน้ำปลาแบบที่ไม่เคยกินมาก่อนเนาะแบบหอมหอมแบบหอมน้ำปลาแบบชัดเจนมาก ลองทำกันดูค่ะ ทริคเล็กๆน้อยๆนะคะนำมาแบ่งปันกันค่ะ ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีจ้า